สวัสดีครับก็วันนี้นะครับผมคลิปนี้ พามาอยู่กับเครื่องชงกาแฟนะครับผม ยี่ห้อนี้เลยนะครับ มินิแม็กไม่รู้อ่านว่ามินิแม็กหรือเปล่านะครับ นี่ power 1350 วัตต์นะครับผมแรงดัน pressure นะครับผม15 บาร์ ตัวนี้เลยโดยรอบอันนี้ก็มาด้วยอาการตันนะครับผม นั้นถังน้ำ เปิดท้ายซ่อมนะครับวันนี้ ก็รอบแรกทำมาแล้วนะครับผมพวกชุดสายชุดอะไรนะครับผมที่มันสกปรกนะครับพวกนี้ไม่ได้ถอดล้างกับตัว วาล์วนะครับ ตัวหม้อล้างแล้วนะครับผมเอาไปใช้ได้แป๊บเดียวก็ น้ำไม่ไหลอีก นะครับ ก็เลยเนี่ยมารื้อ เป็นตัว วาล์วนะครับผม ค่อนข้างจะสกปรกมากเลยนี่นะครับอันนี้คือรื้อชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับ ตัววาล์ว มันมีตัววาล์วอีกตัวหนึ่ง มันจะมีคอยวาล์วนะครับไม่รู้เมื่อกี้ถอดวางไว้ไหนเรามาดูที่ตัว อันนี้มันดีกว่า นี่นะครับตัววาล์ว มันจะอยู่เป็นชุดอย่างนี้นะครับอันนี้คือรื้อออกมาแล้วนะครับ ก็เลย ถ่ายคลิปไว้ดูแล้วกันนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวที่ตัวแม่เหล็ก เหมือนแม่เหล็กนะครับผมตัวดูดตัวนี้อยู่ข้างในนะครับผม พอมันมีไฟเลี้ยงเข้านะครับผมมันก็จะดีดเข้าดีดออกแบบนี้นะครับผมเพื่อเปิดตัววาล์วตรงนี้นะครับผมรูเล็กๆเนี่ย นะครับผม เปิดเข้าเปิดออกนะครับ นี่ มันจะมีรูซ้ายรูขวานะครับ นะครับผม ก็คือมันจะมีตัวอุดบนล่างเลยนะครับนี่ อุดบนก็คือน้ำจะไหลเข้าตัวรูกลางนะครับผมแต่ถ้ามันอุดล่าง น้ำก็จะไหลจากข้างบนลงไปตามซอกเนี่ยครับผมเพื่อไปเข้าด้านข้างประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะถูกจ่ายออกจากตัวนี้นะครับตัวนี้ จ่ายลงไป ทะลุมานี่นะครับผมสายยางอยู่ข้างบนก็ค่อนข้างสกปรกนะครับ พอดีไม่ได้ถอดล้าง ดันมองข้ามไปนะครับ อันนี้คือตะแกรงหักเข้าไปข้างใน ด้านนี้ตะแกรงยังอยู่นะครับแต่สกปรกเดี๋ยวก็จะลองล้างทำความสะอาดดูนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูหลังล้างเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดนะครับผมเรียบร้อยนะครับพวกจุดที่ตันต่างๆนี่นะครับผมล้างทำความสะอาด ก็ก่อนจะประกอบนะครับเดี๋ยวจะมาดูหลักการทำงานของมันนะครับผม อันนี้มันไม่ชัดเนี่ยล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูหลักการทำงานของมันนะครับผมคร่าวๆนะครับ ประมาณการเพื่อเป็นแนวทางในการซ่อมนะครับผมหลักการก็ผมได้วาดรูปไว้เป็น2รูปนะครับ ก็ตัวเนี้ย ตัวคอยนะครับผมตรงนี้นะครับผมที่มีคอยมีขั้ว3ขั้วนะครับผมก็จะวาดมาในลักษณะนี้นะครับมี L มี N มี ground นะครับผมเนี่ย คอยก็มี L มี N แล้วก็มี ground นะครับ3อัน ก่อนในสถานะปกตินะครับผมปกติคือเรายังไม่เปิดทำงานนะครับผมตัววาล์วเขาจะอุด นะครับอุดรูล่างไว้นะครับอุดรูล่างไว้แบบนี้ อันนี้คือสถานะที่ไม่มีไฟมาเลี้ยงคอยนะครับผมอุดรูล่าง แบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวนี้แหละนี่นะตัวรูที่มันออก มีสายออกนะครับผม แต่ผมจะวาดมาในลักษณะแบบนี้ ก็ลอง ทำความเข้าใจดูนะครับผมเพราะว่าผมก็น่าจะวาดได้เท่านี้แหละ อันนี้ในสถานะที่มันปิดหรือไม่มีไฟนะครับผมตรงที่ออกไปที่ตัวนี่กาแฟนะครับผมล้างกาแฟผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับเพราะว่าเครื่องนี้ผมก็ยังไม่เคยทำที่เราเสียบเข้าไปตรงกลางนะครับผมแล้วก็มีน้ำออกด้านข้างนะครับผมผ่านหม้อต้มอันนี้จากตัววาล์วมาแล้วมันจะผ่านหม้อต้มนะครับผมสองอันนี้จะผ่านหม้อต้มก่อนแต่ผมจะวาดแค่ตัววาล์วให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือสถานะไม่มีไฟพอเราเปิดไปแล้วนะครับผม น้ำมันจะไหลมาทางนี้นะครับนี่น้ำเข้านะครับผมมันเข้ามาขอใช้ปากกาแดง สมมติว่าเราเปิดเครื่องนะครับผม แล้วเราจะใช้แค่ก๊อกนะครับผมก๊อกหน้าเครื่องนะครับ น้ำมันจะถูก ตรงนี้จะไม่มีไฟป้อนน้ำนะครับผมที่จ่ายมามันจะถูกจ่ายลงมาแบบนี้ นะครับผมจ่ายลงมา แบบนี้นะครับผมอย่างนี้เลย ไหลมาที่แก้วน้ำเรานะครับ ฝั่งนี้ถูกอุดนะครับผมไม่ถูกปล่อยออกไปนะครับ อันนี้คือสถานะปกติที่เรายังไม่เปิดใช้ฝั่งนี้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดใช้ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนรูปที่2นะครับแบบนี้ ก็ไอ้ตรงกลางนะครับตรงกลางเขา มันกลิ้งนะครับ ตรงกลางนะครับเขาจะมีร่องให้น้ำไหลนะครับผมก็คือที่ผมทำเป็นสีน้ำเงินนะครับเนี่ย นะครับผมให้น้ำมันไหลลงมา เรามาดูสถานะเปิดนะครับผมเมื่อเราเปิดใช้ ตัวนี้นะครับผมฟังก์ชันตัวนี้ คั้นที่เราเอากาแฟใส่กระถ้วยแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับผมเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะคั้นน้ำออกมา เมื่อเราเปิดใช้งานฟังก์ชันตรงนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับทุ่นเหล็กนะครับผมมันมีไฟฟ้าเข้ามาเหนี่ยวนำนะครับผม ทำให้ทุ่นตัวเนี้ยมันดีดขึ้นไปข้างบนนะครับผมไปล็อกข้างบน ด้านข้างตรงนี้นะครับผมเขาจะมีโอลิงอยู่เป็นโอลิงวงกลมนะครับผม กั้นอยู่นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเนี้ยไปติดกับตัวนี้นะครับผม เมื่อเปิดตึ้งเข้าไปนะครับไฟเข้า น้ำจะถูกไหลผ่านอย่างนี้นะครับผมไหลลงมาทางรูแล้วก็มาตามช่องนี้นะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับผมแต่มันจะมีซึมด้านข้างนิดหน่อยนะครับผมแต่โดยส่วนใหญ่ก็คือมันจะไหลเข้าช่องนี้ โอลิงนี้ก็คือเขาจะกันไว้ไม่ให้ตัวนี้กับตัวนี้ไปชนกันนะครับผมถ้าตัวนี้กับตัวนี้ไปชนกันปึ้งเลยก็คือเหมือนเราปิดน้ำเลยนะครับน้ำจะไม่ไหลไม่เลี้ยงอะไร เขาก็เลยทำโอลิง2ตัวนี้กั้นไว้ ปึ้งน้ำนะครับเอาใหม่น้ำไหลลงมาแบบนี้นะครับ ไหลลงมา น้ำจะออกทั้งตรงนี้นะครับผม และก็ตรงนี้นะครับ แต่ในกรณีนี้ตรงนี้ เราปิดวาล์วไว้นะครับผมวาล์วก๊อกตัวนี้นะครับผมเราปิดไว้เราไม่ได้เปิดใช้งานนะครับมันมีวาล์วอยู่ เราปิดไว้ทำให้น้ำ ส่วนที่จะไหลมาทางเนี้ยมันถูกหยุดเพราะวาล์วนะครับผมมันจะมีวาล์วดักไว้มันก็เลยหยุด น้ำก็เลยไหลมาทางนี้แทนนะครับผมเนี่ยไหลลงมาที่ตัวนี้นะครับเนี่ยไหลลงมานี้ ใส่แก้วนะครับ หลักการทำงานเขาก็จะมีแค่นี้นะครับผม กรณีที่มันตันก็คือ สิ่งสกปรกเข้าไปอุดตรงนี้ อุดรูนี้แล้วก็อุดทางออกนะครับผมพวกตะแกรงนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับตะแกรงที่มันอุดเนี่ยพวกเนี้ยมันจะอุดนะครับ ส่วนหม้อต้มก็อุดได้เหมือนกันนะครับผมแต่ล้างไปแล้วอันนี้เรามาพูดถึงวาล์วนะครับผมหลักการทำงานก็มีแค่นี้ พอเราปล่อยไฟออกปุ๊บมันก็จะเด้งกลับมา ที่ตัวนี้ก็คืออุดตัวนี้ไว้ก็เท่ากับว่าเราใช้งานแค่ก๊อกน้ำร้อนนะครับผมเอาน้ำร้อนมาชงมาอะไรนะครับ แต่ตัวนี้จะผ่านการ ไหลผ่านพวกชาพวกอะไรที่เขาใส่เข้าไปนะครับผมก็คือจะเป็นทางนี้ อันนี้ก็คือหลักการทำงานของเขานะครับ คร่าวๆนะครับผมอธิบาย ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับผมให้ดูเฉยๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ซ่อม หรือสงสัยหลักการทำงานมันนะครับนี่อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะครับผมอันนี้คือ ตัวคอยนะครับผมคอยที่จะดันทุ่นตัวนี้นะครับทุ่นเหล็ก ให้ขึ้นลงนะครับ สปริงนะครับพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาประกอบ นะครับผมหลังประกอบเสร็จเดี๋ยวจะประกอบลงเครื่องนะครับผมแล้วก็จะลองให้ดู หลังจากประกอบเสร็จนะครับผมก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับผมพวกข้อต่อนะครับผมตามข้อต่อพวกนี้นะครับเนี่ย พวกนี้นะครับผมว่ามีอาการซึมรั่วหรือเปล่านะครับผมก็ตอนนี้เปลี่ยนโอลิง ใหม่เลยนะครับผมของเดิมก็คือมันกรอบแล้วมันแตกแล้วนะครับผมก็ของผมจะซื้อมาเป็นชุดแบบนี้ หลายขนาด เปลี่ยนเข้าไปก็เดี๋ยวจะมาลอง test เครื่องให้ดูตอนนี้ผมไม่ได้ต่อหม้อต้มนะครับ จะ test ให้ดูระบบน้ำนะครับ เปิดเครื่องเข้ามาปิดก่อน เปิดเครื่องนะครับผม โอเคดูการซึมนะครับผม ไม่มีรอยซึมนะครับ ไม่มีรอยซึมก็ถือว่าผ่านนะครับผมอาการซึมไม่ซึมคราวนี้เราจะมาลองน้ำกัน ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เราปิดก่อน <coughs> ข้างล่างไหลนะครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ประกอบ ส่งงาน